ไว้หรือว่า
ใช่จ่ายเลย
นี่เป็นเก็บไม่เก็บปลายทางเนาะ
มีไปทาง
เราซื้อได้เลย
ไม่ มันพูดได้แล้วมันก็แม่กินได้เพราะว่าด้วยความที่เขาแบบเขา made in แบบ
ใช่
นึกออกปะ
มันไม่ต้องคิดเยอะ
เยอรมัน
ของคนไทยบางทีแพงกว่านี้อีก
made in เยอรมัน เยอรมัน ผลิตจากเยอรมัน เยอรมัน คือมันคือจบ
สารสกัดจากฝรั่งเศส France France
อืมนึกออกปะมันมันจบ คอลลาเจนเอามาจากฝรั่งเศส ไข่ปลาคาเวียร์จากฝรั่งเศส จบ
ใน
มาใหม่ก็ช่วยเรื่องอะไร
ช่วยเรื่องอะไรแม่รีบกด
รีบกดซื้อ
ได้ค่ะหนูจะอธิบายให้พี่ฟังอีกหนึ่งรอบ
และรอบนี้ใครจะกดก็กด
ปกติอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอเอาตะกร้าออก แล้วพอพี่อ่ะเอาตะกร้าออกแล้วระหว่างนี้
หลายดัง
ใครสนใจนะ
หน้าหนูไม่ได้เบะหรืออะไรนะปากหนูเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่ะลบก่อนอ่ะพี่บุ๋มอธิบายแล้วเดี๋ยวเรา
ไม่ใช่ว่าเห็นกล้องแล้วยิ้มนะหน้าเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
มาตอนนี้ขอเอาตะกร้าออกเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอุ้ยคนเคาะใจให้เราเยอะเหมือนกันนะคนดูเท่านี้
ใช่
เออเพราะว่าปักตะกร้าอ่ะแม่รอบสุดท้ายแล้วใครอยากได้เอาเลยเพราะว่า ถูกมากจริง
ไหนๆจุ๋มก็ซื้อแล้วจุ๋มกินก่อนเลยเม็ดนึงไหมล่ะ
ให้ได้ไหมล่ะ
ได้เขาเขาใจดีอยู่
มีด้วยซ้ำ ฮะ
ฮะ เอายัง
เอาเลย
เริ่ม
เริ่ม
ตัวนี้ทั้งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดในวันนี้ในการที่เราเอามาขายนะคะ เอามานำเสนอของทุกท่านนะคะ ตัวนี้ผลิตมาจากเยอรมันทั้งหมด สารสกัดนำเข้ามาจากฝรั่งเศสนะคะ ตัวสีดำกระปุกสีดำคืออะไร ตัวนี้มันเป็นสารสกัดที่มาจากไข่ปลาคาเวียร์ซึ่ง
ให้ดูขวดด้วย
ซึ่งตัวเนี้ย
พรีเมียมมาก
อ่ะดูนะเห็นปะคือคนที่ผลิตเนี่ยหรือโรงงานที่ผลิตเนี่ยเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ครอบครัวเขาเป็นเภสัชกรอะ
ใช่
มาห้ารุ่นที่เขาบอกใช่ไหม
รสมากใช่ห้ารุ่น
ห้ารุ่นเป็นเภสัชกรมาหมดเลยที่เยอรมันเนาะแล้วเขาก็มีโรงงานผลิตอยู่ที่นั่น
กี่ปีอ่ะ อืม
อันนี้จริงๆอ่ะเขาไม่อยู่ที่เยอรมันอยู่แล้ว แต่เขาอะเอาเพิ่งเอาเข้ามาที่ไทยกันตัวนี้มันเป็นสารสกัดจากไข่ปลาคาเวียร์ซึ่งเป็นเจ้าแรกในเอเชียนะคะ
อืม
ที่เอามาเป็นแบบนี้ ปกติเนี่ยตัวของสารสกัดไข่ปลาคาเวียร์เขาจะมีตัวของเซรามายผสมอยู่ ซึ่งเซรามายอ่ะปกติเราจะได้จากพืชนึกออกไหมเซรามายช่วยอะไรประกอบป้องกันผิวให้ผิวแข็งแรงลดการอักเสบของผิวเนาะส่วนตัวของเซรามายนะคะเขาจะออกมาเป็นเม็ดแคปซูลแบบนี้แม่ก็กินแค่หนึ่งเม็ดก่อนนอนจบตื่นเช้ามาก็คือ
อืม
ก็คือใช้ชีวิตต่อปกติไม่มีอะไร
อืม
ตัวนี้มีอะไรอีก มีตัวของคอลลาเจน ซึ่งคอลลาเจนของเขาจะเป็น เราจะรู้จักแต่เปปไทด์เปปนู่นเปปนี่ อันนี้คือเปปแทน ซึ่งเป็นโมเลกุลที่มีความเล็กมากนะคะ
อืม เล็กมาก
เปปแทนนะเป็นเออโมเลกุลเล็กมากแล้วก็ดูดซึมได้ดี มีอะไรอีก
ได้ทั้งหมด
นี่ A C และเซเรเนียมนะคะ จะช่วยเรื่องอะไร จะช่วยเรื่องของการสร้างกลูตาไทโอน ย้ำว่าช่วยให้ร่างกายเราสร้างกลูตาไทโอน ไม่มีสมาธิเลยจุ๋ม
จุ๋มอยากกินแล้ว
ฉันไม่ได้อ่านสคริปต์นะเว้ยฉันใช้แบบความรู้สึกในการพูดจุ๋ม มันแบบมันไม่ลื่นอะนึกออกไหม
แต่คนดูเข้าใจอยู่คนดูเข้าใจ
นึกออกไหมว่าอันเนี้ยคือปกติอะถ้าเรากินเรากินไฮอาเราเราเติมไฮยาโดยการอะไรการฉีดการทา
อืมฟิลเลอร์
ตัวเนี้ย ปกติ <coughs> มันเป็นการสร้างมันเป็นการเอ่อไปย่นระยะเวลาขบวนการการสร้างไฮยาซึ่งร่างกายเราสามารถผลิตไฮยาได้ผลิตคอลลาเจนได้แต่ตัวเนี้ยมันจะแต่พออายุเยอะขึ้นอ่ะมันจะผลิตได้น้อยลงหรือว่าการสร้างได้น้อยลงตัวเนี้ยเป็นการตัวช่วยกระตุ้นการสร้างไฮยาในร่างกายเราก็คือเรื่องของความชุ่มชื้นต่างๆของผิวเนาะตัวนี้มันจะไปช่วยกระตุ้นในการสร้างเนาะ
อ่ะจุ๋มกิน คือจะบอกเขาบอกว่ากบคิวรีวิวเก่งมากแนะนำเพราะว่าพวกเรากินกันจริงแล้วก็กว่าจะรับงานอ่ะมันต้องเขาติดต่อมาตั้งแต่เมษาเธอวันเดือนนี้เดือนอะไรพฤษภามิถุนามิถุนามันสองเดือนอ่ะเกือบสามอ่ะ ใช
แล้วก็อย่างอันเนี้ยเขาจะช่วยยืดเรื่องของแบบอายุของผิวต่างๆหรือว่าหัตถการต่างๆที่เราไปทำไม่ว่าจะเป็นการไปจิ้มหน้าแบบว่าเติมแบบเติมไฮยาเพิ่มไฮยาบริสุทธิ์คุณหมอคะมาเลยจ้าแต่ตอนนี้มีคอร์สโปรเติมแบบไฮยาบริสุทธิ์เติมไปปุ๊บพี่กินตัวนี้ไปมันจะไปช่วยให้ไฮยาอยู่กับเรานานขึ้น
่ ฟิลเลอร์ นานขึ้น
เติมปากเติมโหนกโหนกโหนกส้มมันจะช่วยให้มันอยู่ได้นานขึ้นอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็อ่ะต่อไป ตัวนี้
ปกติขวดเท่าไหร่แม่เปิดโปรเลยตอนนี้เราครั้งสุดท้ายแล้ว
ตัวนี้ ตัวนี้คือ ตัววิตามินรวมซึ่งตัววิตามินรวมเนี้ยเขาจะเป็นยังไงตัววิตามินรวมเนี้ยเขาจะมีตัวนี้เห็นไหมมีอะไรบ้างคิว
อืม อืม มี mineral นะคะ lutein แล้วก็ คิว เท็น mineral คือแร่ธาตุทั้งหมดที่ควรมีในร่างกายอยู่ใน
อ่า
อยู่ในกระปุกนี้
ลูทีนคือช่วยเรื่องอะไรคือช่วยเรื่องสายตาต่างๆซึ่งตัวนี้ปริมาณอยู่ที่ สิบหก กรัม และ คิว เท็น คิว เท็น สำคัญมากเรื่องอนุมูลอิสระต่างๆในร่างกายคนจะท้องก็ต้องกิน คิว เท็น อะไรก็ต้องกิน คิว เท็น คิว เท็น เนี้ยอันนี้เห็นไหมสามสิบ กรัมเนาะมีสามสิบ กรัมแต่ที่สำคัญกว่า วิตามินรวมเราอาจจะเคยกินมากันหมดแล้วแต่ว่าตัวนี้ข้อดีของเขาคือเขามีนวัตกรรมคือสารสกัดของเขาที่อัดมาในเม็ดแบบนี้มันจะแตกตัวช้า
อืม
เขาจะค่อยๆแตกตัวทุกสามชั่วโมงเป็นจำนวนทั้งหมดสี่รอบอ่ะพี่ก็คูณไปอีกสามคูณสี่เท่าไหร่สิบสองชั่วโมงเท่ากับสิบสองชั่วโมงเนี้ยสิ่งที่พี่กินเข้าไปหนึ่งเม็ดของพี่วันเนี้ยมันจะอยู่กับพี่ยาวนานสิบสองชั่วโมงปกติน้ำย่อยเราย่อยมามันอาจจะสลายหายไปหมดแล้วในรอบแรกของอ่ะอ่ะ
คนเลิศ สิบสองอืม อืม
เที่ยงก็อาจจะสลายไปแล้วแต่อันเนี้ยพี่อยู่จนถึง สิบสองชั่วโมงสมมติพี่ตื่นมาเก้าโมงเช้าอีกสิบสองชั่วโมงคือเท่าไหร่
อืม
ก็คือเก้าก็คือสามทุ่มเขาก็ยังอยู่กับเราอยู่อันนี้คือข้อดีของอันนั้นแล้วก็ที่สำคัญคือสารสกัดที่เขาใส่เข้าไปอ่ะปริมาณมันเยอะถึงขั้นว่ามันสามารถแยกกินได้อ่ะ นั่นแหละ
ใช่
ประมาณนั้น
และทั้งหมดนี้ราคาจริงๆอะราคาเต็มสองกระปุกเนี้ยอยู่ที่
ปกติอ่ะอันเนี้ยหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แล้วก็ส่วนตัวเนี้ยปกติอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบอยู่ที่
แปดร้อยเก้าสิบ
สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาทแต่วันนี้พี่ได้สองกระปุกนี้ราคาหกหกเก้า
อืม ใช่เขาแทบไม่เอากำไรงาน
ลดไปเยอะมาก อ่ะเอาที่ไปง่ายๆเขามียี่สิบเม็ด
ซึม อืม
ยี่สิบวันเรากินเสร็จปุ๊บสิบวันสุดท้ายในเดือนหนึ่งเดือนใช่ไหม
อืม
เขาจะปล่อยให้ร่างกายไปดูดไปดึงสิ่งต่างๆที่เรากินเข้าไปอ่ะเพื่อมาสร้างสร้างอะไรเหมือนที่หนูบอกว่าเขาไม่ได้กินเพื่อเติมเข้าไปแต่เขาเป็นการกินเพื่อสอนให้ร่างกายรู้จักการสร้างไฮยารู้จักการสร้างกูต้า
ค่ะ
เอ้า รู้จักการสร้างกูต้านึกออกไหมคือเขาทำให้ร่างกายเขาเป็นเขารู้จักการฝึกการจำให้ร่างกายเรารู้จักผลิตออกมาอันนี้คือสิ่งที่ ขวดนี้เขาให้เข้าใจยัง พี่ทานตอนก่อนนอนหนึ่งเม็ด
ไม่เปิดแล้ว เราไม่ อ่า
ส่วนตัวนี้พี่ทานตอนเช้าหนึ่งเม็ดอันนี้มีสามสิบแคปซูลกินสามสิบวันไม่ต้องหยุดอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
อืม
อันนี้ต้องหยุดเพราะอะไรเพราะสารสกัดที่เขาใส่ให้เขาอัดแน่นแบบเต็ม steam ให้แล้วเพราะฉะนั้นยี่สิบวันที่พี่กินมามันสอนเริ่มสอนให้ร่างกายรู้จักว่าร่างกายเราอะได้รับสารสกัดแบบนี้ไปประจำอยู่แล้วสิบวันหลังอะมันจะเป็นการที่ทำให้ร่างกายรู้จักว่าอุ๊ยมันขาดร่างกายก็จะเป็นการผลิตขึ้นมาแล้ว อันนี้คือสิ่งที่เป็นกระบวนการในการสร้างของเขาเข้าใจไหมเหมือนสร้างกล้ามเนื้อเหมือนคนออกกำลังกายถ้าแม่แม่คนไหนออกกำลังกายแม่แม่ก็จะรู้ว่าเทรนเนอร์ก็จะบอกว่าอุ้ยนี่ต้องพักก่อนเดี๋ยวให้ร่างกายแบบไปสร้างกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อก่อนอะไรเงี้ยอันนี้ก็เหมือนกัน มันเป๊ะนะเพราะว่ามันยี่สิบวันมันก็ประมาณว่าร่างกายจะจดจำประมาณยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดวันวันที่ยี่สิบเอ็ดมันมาละเราต้องเริ่มสร้างแล้วเพราะว่าอุ้ยไม่มีเขาจะไปดูดดึงสิ่งที่เราเก็บไว้ในร่างกายยี่สิบวันเอามาใช้
การสร้าง
เนี่ยคือข้อดี
ห้ารุ่นอ่ะ
เขามาจากเยอรมัน
ใช่เขามาจากเยอรมัน
พี่ฝรั่งที่คุณ
เขาเพิ่งลงเครื่องมาด้วย
คุณคุณฝรั่งที่คุณทุกคนเห็นเนี่ยคือคนเนี้ยเขาเป็นเภสัชคือตระกูลของเขาเป็นเภสัชมาห้ารุ่นแล้วเขาก็คือมีโรงงานผลิตอยู่ที่นั่นนะคะที่เยอรมันนะ
ใช่ เอง
ฉันพูดอธิบายให้แกเข้าใจง่ายนะฉันจะบอกให้ว่าตอนเขาอธิบายให้มันไม่ได้อธิบายเขาเข้าใจได้ง่ายขนาดนี้นะ
มาก เขาเป็นวิชาการมาปวดหัวมาก
ตอนแรกฉันยังงง เอช เอ คืออะไรวะอ๋อย่อไอ้ยานี่หว่าคือมันคือฉันพยายามหาคำพูดที่เอามาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายแล้วเข้าใจได้ง่ายที่สุดอะแล้วมันก็กลั่นกรองออกมาให้เป็นแบบ
อืม ภาษาชาวบ้าน
อืม
มาย่อยให้อ่ะ
นี่คือเหมือน
ให้ทุก
short note มาให้แกเข้าสอบ
และคำคมวันนี้ขอ เอ ไอ สาม เขาบอกว่ากินจริงจากคนอายุห้าสิบผิวดีขึ้นมากจริงไลค์กบอถูกมาก
คือนอกจากจะทำราคาให้ดีแล้วยัง short note ให้แกมาแบบเข้าใจง่ายสุดๆ
ใช่ จะไปแล้วนะเพราะว่ามีไปไลฟ์อีกอีกแรอีก
อีกที่หนึ่ง
อีกที่หนึ่งจะไปแล้วนะใครจะกด
วันนี้รับจ็อบสองจ็อบนะคะพอดีร้อนเงินหาเงินเลี้ยงลูกในอนาคต
โค้งสุดท้ายแล้วตอนนี้ต้องปิดตะกร้าแล้วแต่ว่าตอนนี้หกสิบแปดป่ะ
ใครที่ใส่ตะกร้าไว้อะ
ปะซื้ออะไรไม่ซื้อแล้วเน้นซื้อนวัตกรรมคิดซะว่าซื้อไข่ปลาคาเวียร์ไปกินเข้าใจปะแกซื้อไข่ปลาคาเวียร์กระปุกหนึ่งเท่าไหร่ ซื้อที่ไหนซื้อกี่บาทแต่เนี้ยคือ สกัดมาเท่ากับจะต้องปริมาณเยอะแค่ไหนในการที่นั่นนึกออกปะเพราะฉะนั้น
จะอยู่ไม่ได้เนาะ เนี่ยในระหว่างไลฟ์สนใจคุยกับหมอคัดติดต่อเรื่องงานผิว คือผิวมันจึ้งอะเนาะจะกินกี่แบรนด์ดีนะ
โทษทีนะคะจะท้องนะ
ก็ทีนะอาจจะ
ตั้งใจว่าจะมีลูก
คือตัวนี้ยังกินทันอยู่เพราะยังไม่ท้องแต่ถ้าท้องปุ๊บอะ
พี่ ผิวผิวสวยมาทั้งชีวิตเลยอยู่ดีๆพอจะท้องก็จะต้องมา
ทำไมก่อนคือจริงๆมันจะเป็นอย่างนี้อย่าว่าคิวเขาบอก เค พี Material อ่ะแม่
งั้นที่หลังไม่ต้องเอาชุดไม่ต้องแคปชุดวันนี้ไปเลยนะ
ลุก แล้วชุดวันนี้จากที่ไหนคะ เค พี Material ฉันยังไม่รู้เลย
ไม่บอกความลับ
สแกนยัง เอ็นดูคิวเถอะน้องคิวร้อนเงิน
คิวจะเอาเงินไปเลี้ยงผู้
เจ็ดสิบห้า อุ้ยเจ็ดสิบสองบ้านสวยมากค่ะเลิกเลี้ยงผู้ก่อนแม่ พี่บุ๋มสอนไว้ว่าอะไร
แม่แล้วหนูจะอธิบายให้ฟังนะ
อ่า
ผิวสวยไม่จำเป็นต้องขาว
ใช่
แต่ผิวที่ละเอียดและผิวที่ชุ่มชื้นนั่นแหละชนะผิวขาว
ถูกต้องถูก
เจ้าของแบรนด์อะสวยไม่ได้คือโดดเด่นมาเลยนะเจ้าของแบรนด์
ใช่เจ้าของแบรนด์ใช่พี่รี
ผู้ชายใช่ไหม ใช่
เห็นปะล่ะ
คือตอนแรกอะเห็นพอเห็นหน้าพอฉันเห็นคือตัวตัวซี อี โอเขาเป็นฝรั่งใช่ปะพอเวลาเราเห็นฝรั่งเราจะตกใจด้วยความเป็นมนุษย์คนเด็กหญิงเด็กไทยที่เรียนโรงเรียนไทยมาแล้วจะเวลาเจอฝรั่งเราจะตกใจนึกออกปะช็อตเราก็จะไม่กล้ามองก็จะไม่สบตากลัวเขาคุยกับเรา
อืม
แต่พอเมื่อกี้ไปยืนอะแล้วด้วยความที่ยืนห่างกันแค่เพียงสองสองหนึ่งคนขั้นหรือสองคนขั้นอะสิ่งที่เกิดขึ้นคือมองไปว้าย กากก็ไม่มี
เออแต่ไม่มีจริงที่ผมสังเกต
เขาไม่น่าจะลงรองพื้นเข้าใจป่ะ คือคือเขาไม่น่าจะลงรองพื้นอะผิวเขาละเอียดมาก่
ใช
ผิวเขาดีมากคือไม่แปลกใจเลยอะ
แล้วคือมันยิ่งมั่นใจว่าอะไรรู้ป่ะ คนที่เคยกินอยู่ที่เยอรมันนะคะ มารีวิวให้พี่พี่ลีเลยเขาบอกว่าตัวนี้ดีจริงคือกินคือเขามีขายอยู่ที่เมืองนอกคือเป็นการการันตีว่าโอเคลูกค้าฉันไม่โกหกแล้วลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าสินค้ามีคุณภาพเกรดเยอรมนีแล้วนำเข้าจากเออแล้วสารสกัดจากฝรั่งเศสต้องไปไหนเราไม่รู้ใช่
อ่า อยากให้เธอเห็นผิวเขาอีกรอบนึง แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าผิวละเอียดผิวสวยแต่เรื่องตีนกาเราไม่ได้นับนะ
ติงกะ
ไปหมดแล้วค่ะพี่เก่งตีนกาไม่ได้นับนะเพราะว่าฝรั่งเขาไม่ได้เน้นจิ้มเหมือนเรา
ใช่ถูกฝรั่งเขาไม่ค่อยเขาเขาเรียว
เขาเรียว
รอยแตกรอยเติกเขาไม่สนใจ
เห็นไหมพระเอกแบบแบบตามหนังตามหนังฝรั่งหน้าผากย่นแล้วเขาไม่ได้ซีเรียส
ใช่ ใช่เขาไม่ซีเรียส
แต่ผิวเขาโคตรดี ดีมากฉันยังผิวดีไม่เท่าเขาเลย
ใช่ จริง ตอนนี้ เจ็ดสิบสี่ บ้านสุดท้าย หนูขอ สอง นาทีแล้วลงค่ะ ใครยังไม่ยืนยันออเดอร์ยังไม่ชำระนะคะ รีบชำระได้เลยแล้วปิดร้านแล้วก็ถ้าเกิดใครหมดแล้วเนี่ยสามารถไปหาซื้อ ก็ได้ตะกร้าที่แต่คุณซื้อแหละอาจจะต้องกดในราคาเต็ม แต่หนูเชื่อว่าทุกคนจะไปกดค่ะ เพราะว่า ห้า วันแรกรู้สึกเห็นผลเลยจริงๆ
ไหนดูดิ